สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ทุกๆคนอยู่กับช่อง MMSang ก่อนที่เราจะไปสนุกเพลิดเพลิน เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และตั้งแต่ตอนที่ สิบ เป็นต้นไป แอดเป็นคนแปลด้วยตัวเอง หากมีข้อผิดพลาดประการใด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันแอดมีระบบสมาชิกแล้วนะ อีกทั้งยังมี Super Thanks ที่สามารถสนับสนุนแอดได้โดยตรงด้วยนะ ยังไงก็ฝากสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ
ไม่มีภารกิจเพิ่มเติมแล้ว นั่นหมายความว่าเราสามารถไปได้เลยหรือเปล่า เราควรตรวจสอบดูก่อน มีโซลหนึ่งดวงอยู่ตรงจุดศูนย์กลาง และมีคนประมาณสามสิบคนล้อมรอบมันอยู่ ทำไมไม่มีใครเอาโซลนั่นไปล่ะ ต้องมีเหตุผลอื่นแน่ๆไม่มีใครมาขวางเราไม่ให้เข้าถึงโซลได้ พวกเขาอาจไม่จำเป็นต้องทำด้วยซ้ำ เงื่อนไขของโซลยังไม่ตรงตามเงื่อนไข คุณสามารถครอบครองมันได้ เมื่อจำนวนคนใน บี เจ็ด ขีด สอง ขีด สอง มีสามคนหรือน้อยกว่านั้น ว่าแล้วเชียว เราจะบุกเข้าไปต่อสู้อย่างไม่คิดหน้าคิดหลังไม่ได้ และเราก็จะทิ้งโซนี่ไว้ข้างหลังไม่ได้เช่นกัน พวกเราทุกคนจึงดูเหมือนอยู่ในเกมที่ต้องอ่านความคิดและหาจุดอ่อนของคู่ต่อสู้คนอื่น ฉันจะยอมแพ้ง่ายๆ โดยที่ไม่รู้ว่าโซนี้มีความสำคัญแค่ไหนไม่ได้หรอก สามคนงั้นเหรอ ตอนนี้ที่เรารู้สถานการณ์ของห้องนี้แล้ว เราควรจะทำยังไงต่อดี ก็แค่ทิ้งมันไป ทิ้งมันและไปเลย นั่นเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดเลย ที่นี่มีคนเยอะเกินไป การเป็นคนแรกที่เริ่มการต่อสู้มีความเสี่ยงมากเกินไป เว้นแต่เราจะจัดการฆ่าทุกคนที่นี่ เมื่อการต่อสู้เริ่มต้น หากไม่เช่นนั้นก็ไม่มีความหมายอะไรเลย แน่นอน ฉันสามารถฆ่าทุกคนที่นี่เพื่อให้ได้รับโซ แต่ที่สำคัญกว่านั้น มันเป็นเพราะนายไม่ต้องการใช่ไหม ใช่ ฉันไม่ต้องการฆ่าโดยไม่จำเป็น และต้องหาคาร่าให้เจอโดยเร็ว เธออาจจะอยู่ข้างหน้าเรา มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เธอมีความสามารถมากกว่าที่เราคิด เธอยังมีชีวิตอยู่แน่นอน และถ้าเธอยังมีชีวิตอยู่ เธอคงรีบตามหาเราอยู่แน่ๆ ถ้าเธอกำลังรีบ อัตราการรอดชีวิตจะลดลง เราควรเป็นฝ่ายที่ต้องเร่งมือ ไปกันเถอะ ไอ้พวกเวรนั่นมันตั้งใจเล็งเป้าไว้ที่จุดอ่อน อ้า ทำไมอยู่ดีๆพวกเขาถึงเริ่มทำแบบนี้ล่ะ ไม่ว่าจะมีเหตุผลอะไร มันก็แค่ข้ออ้างเท่านั้น สุดท้ายแล้วเป้าหมายของพวกเขาก็คือโซล ความสมดุลที่พวกเขารักษาไว้อย่างระมัดระวังได้ถูกทำลายไปแล้ว และความสมดุลที่พังทลายลงนั้น เปิดประตูสู่ความหายนะออกมาโดยแท้จริง ไอ้คนละโมบ คิดจะจัดการสองคนพร้อมกันงั้นเหรอ อึก ยากหน่อยนะ ดูเหมือนว่าเขาจะมาถึงที่นี่ไม่ได้แค่ด้วยโชคช่วยหรอกนะ พวกเหลี่ยมแพรวๆ เดี๋ยวนะ อีกคนมันหายไปไหน ตายซะ พวกเขาทั้งหมดทำแบบนี้เพราะจำนวนของโซลที่ไม่รู้จำนวนหรือเปล่า ที่นี่โซลมีค่าเท่ากับชีวิตเลยทีเดียว และมีโซลเป็นจำนวนมากที่จะได้รับมากกว่านั้นอีก มีคนอื่นที่ดูเหมือนโซลสำหรับพวกเขา ฉันเลือกคนทางขวา ตกลง งั้นไปกันเถอะ นี่มันอะไร ไอ้สารเลว นี่มันอะไรกันวะ ไม่จำเป็นต้องตกใจขนาดนั้น นายเองก็คิดจะทำแบบเดียวกันในที่สุดอยู่แล้วนี่ ฉันแค่บังเอิญเร็วกว่านิดหน่อย แกแก ไอ้คนทรยศ อย่าได้ถือโทษกันเลย ใช่แล้วละ อย่าได้เกลียดฉันเลย อะไรนะ นายไม่ใช่คนเดียวที่ต้องการจะแทงข้างหลัง เราควรจะทำยังไงดี คราวนี้ฉันให้นายตัดสินใจ การต่อสู้เริ่มขึ้นแล้ว และในสถานการณ์นี้เราทั้งคู่มีข้อได้เปรียบ ทำไมล่ะ เพราะเราสามารถไว้ใจได้ว่าจะไม่มีใครโจมตีจากข้างหลังเรา แต่ถ้านายต้องการหลีกเลี่ยงการต่อสู้ครั้งนี้ ฉันจะไม่กดดันนาย คู่ต่อสู้เป็นมนุษย์ การเข้าร่วมอย่างไม่เต็มใจจะทำให้ความตายเข้าถึงตัวเราเร็วขึ้น ตอนนี้ฉันจะทำตามการตัดสินใจของนาย